เหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนป้านาถพูดตลอดเลยแล้วก็ยังพูดยังใช้ได้อยู่นะคะเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนไม่ต้องดูอะไรให้ยุ่งยากตรงไหนเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะพศเจอพศนี้นะคะ10 บาทปี2531 500 บาท10 บาทปีพศ2541 80 บาท10 บาทปีพศ2534 30 บาท10 บาทปีพศ2542เหรียญนี้เลยนะคะ20 บาทค่ะตามนี้เลยนะคะชัดเจนค่ะถ้ามีนะคะก็ถ่ายรูป ลงใต้คลิปนี้เลยนะคะลงมาให้ป้านาดูค่ะถ่ายรูปมาให้ป้านาดูใต้คลิป ถ้าตรงตามที่ป้านารับซื้อนะคะป้านาก็จะให้ที่อยู่ค่ะนะคะแต่ถ้าไม่ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะคะไม่รับนะคะส่งกลับนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่ส่งรูปมาให้ดูก่อนนะคะบอกเลยว่าส่งกลับแน่นอนส่งกลับแล้วให้ไปเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะ เพราะป้านาไม่เอาไว้แน่ๆเพราะเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ไม่จ่ายเงินแล้วก็ส่งกลับ ค่ะ ไม่ได้ใจดำนะคะเพราะถ้าทุกคนทำแบบนี้ส่งมาโดยที่ป้านาไม่รับคือไม่ไหว นะคะไม่ไหวจริงๆค่ะ จำเป็นต้องทำนะคะต้องเห็นใจกันนะคะทุกคนโอเคนะคะตามนี้เลยชัดเจนนะคะป้านาชัดเจนที่สุดรับเท่าไหร่รับหรือไม่รับป้านาบอกเลยชัดๆนะคะทุกคน